Audio Jungle.
กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มในอำเภอวังชิ้น อำเภอลองจังหวัดแพร่ มีพื้นที่ปลูกกว่าหมื่นไร่ ต้องประสบปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำ ส้มขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ปกติราคาประมาณ 30 บาท เบอร์ 0 ถึงเบอร์ 1 ปัจจุบันเหลือเพียง 7 บาทเท่านั้น ส่วนส้มขนาดเล็กเบอร์ 4 จำหน่ายได้เพียงกิโลกรัมละ 1 บาทเท่านั้น สาเหตุมาจากปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด-19 ตลาดส้มในประเทศมีปริมาณการซื้อขายลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะแหล่งค้าส่วนใหญ่ของเกษตรกรในจังหวัดแพร่คือประเทศเวียดนามและเขมร ปัจจุบันส่งออกได้น้อยลง ส่งผลให้เกษตรกรส่วนใหญ่ ต้องประสบกับสภาวะขาดทุนอย่างรุนแรง แม้ว่าในปีนี้ผลผลิตส้มรุ่นที่ 2 ในขณะนี้มีผลผลิตที่ดีติดผลดกมากก็ตาม แต่การเก็บเกี่ยวไม่คุ้มค่าใช้จ่าย ซึ่งต้นทุนการผลิตที่สำคัญคือ ค่าปุ๋ย ค่ายา และค่าแรงงานในการเก็บส้ม เกษตรกรวิงวอนขอให้จังหวัดช่วยจัดหาที่จำหน่ายตรงต่อผู้บริโภคภายในจังหวัดและจังหวัดอื่นๆ เพื่อสามารถจำหน่ายได้อย่างน้อยราคากิโลกรัมละ 12 บาท เพื่อให้ฤดูกาลนี้ผ่านไป ในขณะเดียวกัน เกษตรกรที่ดูแลสวนส้มแบบอินทรีย์หรือออร์แกนิกทำให้ลดต้นทุนในการผลิตได้มากกว่า40%ทำให้ประสบกับสภาวะขาดทุนลดลง
ของแพง ปุ๋ยแพงยาฆ่าหญ้าแพง ยาฆ่าแมลงก็แพง ทีนี้เรามาหันมาทำวิถีธรรมชาติของเรา
เราทำอินทรีย์อ่ะเราไม่ได้เสียเงินพวกนี้
ครับวิถีธรรมชาติของปู่ย่าตายายเขาทำมาเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเขาทำมาเมื่อ30-40 ปีเมื่อก่อนนะ เขาไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเขาใช้ เถาวัลย์ที่คุมหญ้านะ แบบผมใช้ปัจจุบันเนี่ยผมใช้มานี่เกือบจะ10 ปีแล้ว ปีหนึ่งไม่ต้องไปตัดหญ้าเลย <laughs> ไม่ต้องไปตัดหญ้านะ ตอนที่ผมออกเมื่อก่อนนะปีที่แล้วนะวันที่ผมจำได้วันที่26 เมษายนนะปีที่แล้ว นะครับ แต่มาถึงตอนนี้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าธรรมชาติ จัดการของมันเองนะปุ๋ยตัวหน้านี่ไม่ต้องใช้เลยในสวนผมอ่ะ ไม่ต้องใช้เลย
Audio Jungle.